ท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีคลินิกอันยองสวัสดีคุณหมอปามและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการ นัดติดตามอาการสำหรับสุนัขชิวาว่าตัวนี้โรคประจำตัวก็คือโรคหัวใจแล้วก็มีเรื่องของภาวะการ ไอ เนืองๆซึ่งวันนี้ก็ได้มาเช็ค ภาวะของหัวใจและอาการไออาการเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวนี้วันนี้
หลังจากที่เราปรับยาขับน้ำนะคะจากหนึ่งตัวเป็นสองตัวร่วมกันนะคะผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะวันนี้ก็มา follow up ดูว่าอาการไอ น้ำที่แทรกอยู่ในปอดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็สรุปว่าหลังจากเพิ่มยาขับน้ำเป็นสองชนิดปอดของเขาก็เคลียร์มากขึ้นก็คือไม่มีเสียงน้ำแทรกนะคะแล้วก็เจ้าของแจ้งว่าอาการไอดีขึ้นมากนะคะแทบจะไม่ไอเลยแล้วก็นอนหลับได้สนิทมากยิ่งขึ้น แถมยังมีอาการที่กินข้าวได้ดีขึ้นกินได้เยอะขึ้นค่ะแต่ว่าน้ำหนักตัวยังคงเดิมไม่ได้อ้วนขึ้นไปกว่าเดิมนะคะก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่อาการของโรคหัวใจนี้คุมได้นะคะเพราะว่าการที่ทานอาหารได้มากขึ้นก็จะช่วยเมนเทนน้ำหนักแล้วก็ สภาพร่างกายพวกมวลกล้ามเนื้อต่างๆให้คงที่นะคะเนื่องจากโรคหัวใจเนี่ยก็จะใช้พลังงานของหัวใจค่อนข้างมากที่จะบีบตัว ถี่ขึ้นหรือว่าใช้พลังงานมากกว่า สุนัขปกติทำให้บางตัว ที่เป็นโรคหัวใจมีลักษณะร่างกายซูบผอมนะคะก็การทานได้มากขึ้นก็จะช่วยเมนเทนน้ำหนักแล้วก็การที่เขาไม่มีอาการไอก็จะสบายตัวมากขึ้นทำให้สบายใจในการทั้งกินอาหารใช้ชีวิตแล้วก็นอนหลับค่ะก็ถือว่าการปรับยาครั้งนี้ได้ผลดีในระยะยาวแล้วก็ช่วยให้สุขภาพทั้งกายใจของน้องหมาคนนี้นะคะดีขึ้นค่ะ
สำหรับ สุนัขตัวนี้ก็เป็นสุนัขที่มาตรวจต่อเนื่องกับเราก็เป็นพันธุ์ชิวาว่าอายุอยู่ในช่วงประมาณสิบปีขึ้นก็เป็นอายุที่ เหมาะแก่ภาวะของความเสื่อม ตามมาซึ่งความเสื่อมของอวัยวะ ต่างๆจะใช้ไม่ใช้ก็เสื่อมอยู่ดีแต่ว่าถ้าหากว่าใส่ใจทนุถนอมแล้วก็ให้ คุณค่าในเรื่องของการกินอาหารสิ่งที่กินกินสิ่งที่ดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีความเสื่อมนั้นก็จะ ชะลอช้าลงแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เสื่อม ถ้าหากว่าเสื่อมแล้ว เรารู้ว่าเสื่อมเรายอมรับ ตามกฎธรรมชาติได้และก็หาทางแก้ไข ส่วนที่ยังไม่เสื่อมให้ดีและก็ให้ใช้ได้ในระยะที่ยาวนานไป ซึ่งสำหรับวิวัฒนาการทางการแพทย์ทางการสัตวแพทย์ก็เจริญมากขึ้น มีงานวิจัยรองรับมากขึ้นมีตัวยาที่ใช้เฉพาะเจาะจงสำหรับ ตัวสัตว์มากขึ้น แล้วก็ปัจจุบันก็มีการตรวจวินิจฉัยที่มันเจริญเติบโตมีหมอเฉพาะทางทำให้แยกชนิดของโรคหัวใจได้มากขึ้นก็จะทำให้ชีวิตของสัตว์ที่ป่วยไปแล้วหรือว่าภาวะความเสื่อมไปแล้วมีอายุที่ยาวนานมาก ซึ่งวันนี้ก็เรื่องของ อ่าที่จะให้แก้ไขก็เรื่องของการ มีภาวะไอเวลานอน อนอนไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้หลับสนิทมันก็จะทำให้การพักผ่อนไม่เพียงพอเมื่อการพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะส่งผลให้ ตัวสุนัขผอมลงคุณภาพชีวิตต่ำลง ส่วนคนเจ้าของนอกจากเรื่องความรักความเป็นห่วง ก็จะได้รับ ผลกระทบจากการที่ภาวะของสัตว์ลุกขึ้นมาไอบ่อยๆทำให้หลับไม่สนิทได้เหมือนกัน ก็วันนี้ก็คุณหมอก็ได้จ่ายยา พวกยาเรื่องของ ยารักษาหัวใจ ซึ่งการเป็นโรคหัวใจก็จะมีการพวกภาวะน้ำมากเกินไปน้ำน้อยเกินไปจะปรับสมดุลยังไงให้ หัวใจสามารถบีบเลือด ไปเลี้ยงหัวใจได้ดี ถ้าเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีมีคุณภาพไม่มากไม่น้อยจนเกินไปก็จะทำให้ สัตว์มีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้น ซึ่งหลังจากที่คุณหมอปรับยาให้หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ วันนี้ก็กลับมา follow up กับหมอหัวใจของอันยองอีกครั้งเดี๋ยวเราจะให้คุณหมออ่า สรุปผลการตรวจวันนี้ให้ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็การดูแลน้องจะเป็นอย่างไรเพื่อให้เขาใช้ชีวิตได้อีกต่อไปจนถึง ถึงวันที่เขาอาจจะแบบ เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเนาะเชิญคุณหมออันยองได้เลยค่ะ
ก็จากการตรวจนะคะ ก็จะทุกครั้งเราก็จะมาเช็คเรื่องของการตรวจร่างกาย ฟังเสียงปอดและหัวใจนะคะ ตรวจดูหลอดลมค่ะว่ามีการอักเสบระคายเคืองหรือเปล่านะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งก็จะแตกต่างกันค่ะ ถ้าเกิดว่าบางช่วงที่เจ้าของแจ้งว่าไอเยอะนะคะ ลักษณะ อาการและการตรวจร่างกายก็จะสอดคล้องกันโดยที่ปอดของเขาหลังจากมาตรวจก็จะมีน้ำหรือของเหลวแทรกมากขึ้นในช่วงที่มีการแจ้งว่าน้องไอมากขึ้นกว่าปกตินะคะบางช่วงไม่ไอเลยก็คือ ตัวเนื้อปอดก็จะเคลียร์ดีไม่มีน้ำหรือของเหลวแทรกนะคะ ช่วงไหนที่มีการไอเยอะเราก็อาจจะต้องปรับยาขับน้ำเพิ่มโดสมากขึ้นค่ะเพื่อดูว่ามี เพื่อช่วยในการขับน้ำที่ส่วนเกินออกจากร่างกายลดการทำงานหนักของตัวหัวใจนะคะ แล้วหลังจากนี้ก็คอยมอนิเตอร์อาการเรื่อยๆหรือว่าตรวจพวกเลือดเป็นระยะเพื่อดูค่าไตว่ายาที่เราเพิ่มโดสเอฟเฟกต์ต่อไตมากน้อยแค่ไหนค่ะถ้าเกิดว่า เริ่มมีผลต่อค่าไตเราก็จะลดโดสยาลงให้นะคะรวมถึงอาจจะเพิ่มกินน้ำมากขึ้นเพิ่มการให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังเสริมไปค่ะในกรณีที่ยาสามชนิดแล้วอาอาจจะไม่เพียงพอในการคุมอาการก็จะเพิ่มยาให้นะคะ